หลายคนถามเจ้าแม่ไอทีมาว่าทำการตลาด0บาทบน Facebook ทำยังไงคะเจ้าแม่ไอทีได้เลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับให้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปดูกันเลยค่ะการทำการตลาด0บาทบน Facebook นะคะ ซึ่งสมัยนี้ทำได้ง่ายๆมาก นั่นก็คือการบอกตัวตนของเรานะคะ ก็คือเวลาเราโพสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะบอกว่าสถานะเราเป็นยังไงนะคะ เป็นใครทำงานอะไรนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เรามองนะคะที่อยากให้คนเห็นว่าเราเป็นอะไรอย่างเช่น เป็นยูทูบเบอร์เป็นนักธุรกิจอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือปักหมุดไว้ด้านบนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทุกโพสต์เนี่ยเน้นให้แรงบันดาลใจกับผู้คนนะคะ แล้วก็เน้นให้พลังบวกกับผู้คนนะคะ ก็จะทำให้ คนที่เข้ามาเห็นโปรไฟล์ของเราเนี่ยค่อนข้างติดตามนะคะ ติดตามเราไว้เลย แล้วก็เวลาเราจะขายสินค้าอะไรสักหนึ่งชิ้นนะคะ บอกเลยว่ามันจะง่ายมาก เพราะอะไรคะเขาชอบที่ความเป็นตัวเราค่ะ เขาไม่ได้ชอบที่ความที่เราขายของให้เขาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราทำอะไรเนี่ยสามารถขายได้ทุกอย่างเลยนะคะ ขายได้ทุกอย่างเลย แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ การตลาด0บาทก็คือการทำ branding ของตัวเองนั่นแหละ ถ้าเรามี branding ที่ชัดเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถขายสินค้าอะไรก็ได้บนโลกออนไลน์นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์กันไปนะคะ